สวัสดีน้องๆชาว TikTok ทุกคนด้วยนะครับผมนะก็พี่ได้เจอโปรอีกแล้วนะครับผมนะก็ตอนแรกพี่ก็ตกใจนะครับนึกว่าผีนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่คลิปเลยนะครับ
Trong thế gian em là tất cả. Ông xã em number one, number one, number one.
ช่วยด้วย
ไปเลยเพื่อน เดี๋ยวชุบให้
ช่วยด้วย
เรา
ช่วยด้วย
โป้อะ ไม่ได้เดี๋ยวผมชุบให้เดี๋ยวชุบให้ ให้มันซ้ำเลยให้มันซ้ำเลย อะอะไรนะ ออกเลยเหรอ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ไหนว่าโปรเอ็ด เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ ไม่เป็นไรพี่ก็ ไม่ได้ โอ้ โอ้หัวรัวๆเลย